เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญอีกหนึ่งรายการ และได้รับความนิยมมากๆของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา วันนี้ส่วนใหญ่ผมจะ present เกี่ยวกับพระเครื่องที่เป็นพระผง แต่ว่า พระเครื่องที่เป็นพระผงก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าประกอบด้วยมวลสารพุทธคุณหลายอย่างที่ใช้ในการจัดทำนะครับหรือจัดสร้าง อย่างพระผงนี้ก็ได้รับกลิ่นหอมนะครับ หรือมีกลิ่นหอมของมวลสารออกมาตลอดนะครับ นั่นคือพระพรหมหลวงพ่อวนนะครับ วัดดอนกระสังอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระพรหมนะครับ เต็มองค์นั่งบนบัลลังก์นะครับ ภายในซุ้มนะครับคล้ายๆพระคุณแผนแต่ไม่ใช่นะครับ และด้านล่างจะด้วยข้อความเป็นอักขระยันต์นะครับสี่อักขระยันต์นะครับพลิกไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังมียันปรากฏอยู่ตรงกลางและด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้านบนนะครับ และก็จะด้วยข้อความด้านล่างหลวงพ่อวนนะครับ วัดดอนกระสังอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะครับงดงามคมชัดเข้มขลังและนิยมมากๆนะครับ ได้กลิ่นหอมของมวลสารผงพุทธคุณตลอดเวลา ที่ present นะครับ พระเครื่องรายการนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ